นักดนตรีชาวออสเตรเลียวัย ห้าสิบแปด ถูกยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า เขาเพิ่งเดินทางมาไต้หวันช่วงวันหยุดวันสันติภาพ เพื่อแสดงในหอดนตรีแห่งชาติรวม แปด วัน ส่งผลให้ในขณะนี้คณะแสดงทั้งหมดต้องแยกกักตัวในที่พักของตนเป็นเวลา สิบสี่ วัน และเมื่อเช้าตรู่ของวันนี้ เครื่องบินของสายการบิน อี วี เอ เที่ยวบินที่นักดนตรีคนดังกล่าวโดยสารกลับประเทศได้เดินทางกลับมาถึงไต้หวันแล้ว
他在下半场的时候还有进那个观众席。
有，我们有掌握，嘿。
นักดนตรีชาวออสเตรเลียผู้นี้เดินทางออกจากกรุงลอนดอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ แวะเปลี่ยนเครื่องที่กรุงเทพ และเดินทางเข้าไต้หวันเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ จากนั้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พบว่ามีอาการไอน้ำมูกไหล และเคยไปพบแพทย์ที่คลินิกแห่งหนึ่ง ภาพถ่ายกับคณะนักแสดงทีละคนในวันแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคติดต่อไต้หวันเผยว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าเขาติดเชื้อนอกประเทศ แล้วแสดงอาการระหว่างที่อยู่ในไต้หวัน วันนี้และวันนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สาม ราย ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อสะสม สี่สิบห้า รายแล้ว เป็นหญิงวัย ห้าสิบ อยู่ภาคเหนือ ติดเชื้อในกลุ่มเดียวกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ ส่วนอีกรายเป็นชายวัย สามสิบ เศษ อยู่ภาคเหนือ เดินทางไปเที่ยวฟิลิปปินส์ รายนี้เป็นการติดเชื้อจากนอกประเทศ เพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาด วันนี้หอดนตรีแห่งชาติประกาศปิดเพื่อฆ่าเชื้อ พร้อมเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ นักดนตรีชาวออสเตรเลียผู้นี้ได้แสดงในหอแสดงใหญ่ มีผู้ชมราว แปดร้อย คน ซึ่งไม่ถึงครึ่งหนึ่งจากจำนวนที่นั่งกว่า สองพัน ที่นั่ง ส่วนวันที่ หนึ่ง มีนาคม ได้แสดงในหอแสดงเล็ก ที่มีผู้ชมราวร้อยคน จากจำนวนที่นั่งกว่า สามร้อย ที่นั่งเพื่อป้องกันมิให้กิจกรรมศิลปวัฒนธรรมเป็นแหล่งกระจายเชื้อ หอดนตรีแห่งชาติจึงประกาศยกเลิกการแสดงในวันที่ หก และ เจ็ด มีนาคม รวม สอง วัน ดังนั้นวงซิมโฟนีแห่งชาติไต้หวันจึงงดการแสดงรวม สาม รอบ จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ ขณะนี้ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา มีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า หนึ่งราย เป็นชายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเคยโดยสารเรือสำราญแกรนด์ปรินเซส ที่เดินทางจากซานฟรานซิสโก ไปยังเม็กซิโก เมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เรือลำดังกล่าวมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สอง ราย มีอาการป่วยกว่าร้อยคน จึงถูกเรียกกลับไปยังต้นทางเพื่อตรวจคัดกรอง เรือสำราญแกรนด์ปรินเซสและไดมอนด์ปรินเซส เป็นเรือสำราญจากเครือบริษัทเดียวกัน จะมีการติดเชื้อเป็นกลุ่มหรือไม่ ยังคงเป็นที่จับตาเช้าวันนี้ที่เกาหลีใต้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกกว่า ห้าร้อย ราย ทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ หกพันสามร้อย ราย ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น สี่สิบสาม ราย ผู้ติดเชื้อเพิ่มล่าสุดส่วนใหญ่ที่เมืองแทกู สำนักข่าวเกาหลีใต้รายงานว่าใกล้เมืองแทกูพบการติดเชื้อเป็นกลุ่มเพิ่มอีก ทางการเกาหลีใต้ตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวด สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นก็เข้าสู่ภาวะวิกฤตไม่ต่างกัน เมื่อช่วงเช้าวันนี้ ญี่ปุ่นพบผู้ติดเชื้อรวมบนเรือไดมอนด์ปรินเซสด้วยสูงถึง หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ราย และเพื่อควบคุมโรคไม่ให้ลุกลาม รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศว่าตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม ผู้ที่เดินทางมาจากเกาหลีใต้ จีน รวมฮ่องกงและมาเก๊า ต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวด โดยต้องแยกกักตัว สอง สัปดาห์ พร้อมยกเลิกมาตรการฟรีวีซ่า ยกเลิกการเยือนญี่ปุ่นของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ด้วยส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในยุโรป อิตาลีมีผู้ติดเชื้อพุ่งสูงต่อเนื่อง ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติดเชื้อเพิ่มกว่าร้อยราย ส่งผลให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเกือบ สี่พัน ราย และมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สี่สิบเอ็ด รายในวันเดียว ทำให้ตอนนี้อิตาลีมีจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด รายแล้ว เนื่องจากไต้หวันมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มต่อเนื่อง วันนี้นายฉีกัวยง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไต้หวัน แถลงการยกเลิกด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ขนาดใหญ่ เดือนละสองครั้งทั่วประเทศ เป็นการชั่วคราว พร้อมระงับใช้เครื่องเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากฝอยละอองสารคัดหลั่ง กรณีดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เนื่องจากข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว จนถึงมกราคมปีนี้ คดีดื่มแล้วขับใน หก นครมีกว่า หกพัน คดี สมาคมดื่มไม่ขับเผยว่า แต่ละปีไต้หวันมีคดีดื่มแล้วขับกว่าแสนคดี จึงมีความกังวลต่อนโยบายดังกล่าว ส่วนผู้ว่าการเมืองต่างๆ ก็แสดงความคิดเห็นว่าควรตรวจจับตามปกติซึ่งนายซูเฉินชังนายกรัฐมนตรีได้ดำริในวันนี้ว่าไม่อาจทนกับพฤติกรรมดื่มแล้วขับได้ นายชูโกยงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องเปลี่ยนท่าทีใหม่ ตรวจจับดื่มแล้วขับอย่างเข้มงวดต่อไป